รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดี
เพราะคนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
ก็เพราะว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
ทางออกง่ายๆก็คือลงมือเข้าครัวทำอาหารเองเลยครับ
ดีกว่าใช่กว่า
อร่อยกว่าและเท่กว่า
พลพรรคนักปรุง homecook ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดไม่ได้ไกลที่ไหนเลยครับครัวที่บ้านของเรานี่แหละและนี่ก็คือพลพรรคนักปรุง homecook สวัสดีครับ
พลพรรคนักปรุง homecook
มาทำเมนูเส้นสไตล์เกาหลีกันนะครับเราจะทำจับเชครับแต่สูตรนี้เราจะปรุงให้มีรสชาติแบบสุกี้ที่เราคุ้นเคยเมนูนี้จับเชสุกี้ครับ วุ้นเส้นเกาหลีนะครับเขาก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากวุ้นเส้นไทยวุ้นเส้นญี่ปุ่นนะครับทำจากมันเทศนะครับสีอมเทาๆแบบนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาไปแช่ในน้ำให้นุ่มดีก่อนนะครับใส่ลงในน้ำร้อนได้เลยครับแบบนี้ครับลักษณะของวุ้นเส้นเกาหลีเนี่ยครับเขาจะมี character ของเขาจะเหนียวๆนะครับเด้งๆครับผมจับเวลาไปเลยครับเราใช้เวลาทั้งหมด6นาทีนะครับ สะเด็ดน้ำนะครับไม่ต้องล้างน้ำเย็นนะครับระหว่างที่เส้นยังร้อนๆอยู่น้ำมันงาครับตามด้วยโชยุนะครับประมาณ2ช้อนชาครับ เอาละครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปผัดเครื่องที่เราเตรียมไว้กับน้ำมันงาอีกส่วนครับ หลายๆสูตรนะครับก็จะเอาผักปวยเล้งเนี่ยไปต้มนะครับต้มให้นุ่มแล้วก็แช่ในโชยุแต่อันนี้เราทำให้ง่ายนะครับผัดรวมกันเลยครับใช้ได้แล้วครับนำส่วนผสมนะครับใส่ลงไปรวมกับวุ้นเส้นครับฉีกปูอัดลงไปเป็นเส้นๆครับผมรสชาติที่แตกต่างของเราในวันนี้มาจากน้ำจิ้มเทศไทยครับเป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่เครื่องแน่นครบรสวันนี้พลจะใช้สูตรกลมกล่อมนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าดีต่อสุขภาพมากกว่าเพราะว่าไม่ใส่ผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์กลูเตนฟรีแล้วก็โซเดียมต่ำกว่านะครับเราจะใช้น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยตัวนี้ครับ4ช้อนโต๊ะนะครับตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วครับ เมนูนี้เราสามารถรับประทานอุ่นๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับหรือจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เอาใจคนที่ชอบกลิ่นอายของอาหารเกาหลีนะครับกับจับเชสุกี้ครับ
ช่วงถัดไปนะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนมาทำความรู้จักโลกแห่งการทำขนมปังซาวโดกันครับโดยที่เราจะมาเริ่มด้วยการทำ starter กันก่อนครับใช้ส่วนผสมเพียงแค่2อย่างเท่านั้นเอง
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดย
น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ หนังสืออิตาดากิมัส หนังสือแคนดี้แมน
กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
ก่อนที่เราจะมียีสต์ผงไว้ใช้ทำขนมอย่างทุกวันนี้นะครับสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ต้องใช้ยีสต์จากธรรมชาติที่อยู่ในแป้งอยู่ในอากาศมาทำให้ขนมขึ้นฟูครับซึ่งนั่นก็คือตัว ซาวร์โดสตาร์ทเตอร์ นั่นเองครับปีที่แล้วเรามีการทำซาวโดโกโก้กันไปนะครับปรากฏว่ามีหลายๆคนนะครับบอกมาว่าอยากจะเรียนรู้วิธีการทำ starter ตั้งแต่ตั้งต้นนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาสาธิตให้ดูกันครับไปดูกันเลยและสำหรับตัว starter ที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า Liquid Starter นะครับหรือว่าเป็น starter แบบเหลวนั่นเองครับวิธีการทำนั้นง่ายมากๆครับมีส่วนผสมเพียงแค่แป้งสาลีนะครับที่เอาไว้ทำขนมแล้วก็น้ำสะอาดเท่านั้นเองครับทุกครั้งที่เราทำนะครับจะใช้ในอัตราส่วน1ต่อ1เสมอครับหมายความว่าแป้ง1ส่วนนะครับเท่ากับน้ำ1ส่วนเริ่มต้นเลยนะครับเราจะใช้แป้งสาลีครับเป็นแป้งขนมปังนะครับอันนี้จะมีโปรตีนสูงหน่อยสิ่งที่สำคัญคือต้องใช้แป้งที่ไม่ขัดขาวนะครับหรือว่าไม่ฟอกสีนั่นเองครับเพราะว่าถ้าเราใช้แป้งที่ผ่านการฟอกมาแล้วนะครับพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับบางทีมันหายไปหมดแล้วนะครับเอาไปทำก็ไม่สำเร็จอย่างวันนี้นะครับเราจะทำที่ 20 กรัมก่อนนะครับเราก็ทำการชั่งไว้เลยนะครับใส่ลงไปนะครับหากระปุกนะครับหรือว่าเป็นโหลแก้วก็ได้ที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับแล้วผมก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับเท่าๆกันอีก 20 กรัมครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการคนนะครับเราต้องการให้แป้งนะครับโดนความชื้นทั้งหมดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นการเติมอากาศเข้าไปในตัวส่วนผสมของเราด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องคนให้มันละเอียดมากนะครับแค่ make sure ว่าแป้งทุกส่วนนะครับโดนน้ำนะครับแบบนี้นะครับผมก็จะใช้พายางนะครับรูดส่วนที่ติดลงไปข้างล่างแล้วเราก็จะปิดฝาเอาไว้นะครับปิดหลวมๆนะครับไม่ต้องปิดสนิทมากก็ได้นะครับตั้งทิ้งเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงครับผ่านไป 24 ชั่วโมงนะครับก็บางครั้งอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยบางครั้งอาจจะเห็นฟองอากาศเล็กๆอยู่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับให้เราทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับให้ครบ 3 ครั้งครับก็เหมือนเดิมนะครับเราจะเติมแป้งในอัตราส่วนเท่าเดิมครับ20 ต่อน้ำ 20 กรัมครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ตะเกียบคนนะครับทำเหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อวานเลย จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับทิ้งเอาไว้ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ โอเคครับอันนี้ผ่านไปอีก 24 ชั่วโมงนะครับเข้าวันที่ 3 แล้ววันแรกเราใส่แป้ง 20 น้ำ 20 นะครับรวมเป็น 40 กรัมวันที่ 2 เราใส่แป้ง 20 น้ำอีก 20 รวมกันทั้งหมดตอนนี้เป็น 80 กรัมแล้ววันนี้วันที่ 3 นะครับเราก็จะทำแบบเดิมครับใส่แป้ง 20 น้ำ 20 ถึงขั้นตอนนี้นะครับสำหรับบางคนอาจจะเริ่มเห็น activity นะครับจะเห็นเป็นฟองอากาศนะครับหรือว่าตัวส่วนผสมแป้งกับน้ำมีการพองขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ทำแล้วยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ต้องห่วงครับทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นปิดฝานะครับแล้วก็พักไว้อีก 24 ชั่วโมงครับ วันนี้เข้าวันที่ 4 แล้วนะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณขอบๆนะครับมันเลอะอย่างนี้นะครับหมายความว่าใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมันมีการฟูขึ้นแล้วก็ยุบลงนะครับตอนนี้ starter ของเราเริ่มทำงานแล้วนะครับน้ำหนักรวมของเราอยู่ที่ 120 กรัมแล้วครับเราจะทำการตักออก 100 กรัมนะครับให้เหลือในกระปุก 20 กรัมเท่านั้นครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำซ้ำครับเติมน้ำ 20 กรัมเติมแป้ง 20 กรัม ผมใช้กระดาษนะครับชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดบริเวณขอบของกระปุกนะครับให้สะอาดหน่อยจะได้สังเกตได้ง่ายๆนะครับครับเมื่อ starter ของเรานะครับเริ่มทำงานนะครับจะเอาเป็นหนังยางแบบนี้ครับ mark ตำแหน่งเอาไว้เราจะได้พอเห็นคร่าวๆนะครับว่า starter ของเรานั้นมี activity สูงแค่ไหนนะครับเราก็จะพักเอาไว้ครับอีก 24 ชั่วโมงครับ เข้าสู่วันที่ 5 นะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่าเหนือหนังยางของเรานะครับมันจะมีรอยเลอะๆอยู่นะครับก็คือว่าเมื่อคืนนี้ตัว starter ของเรานั้นขึ้นมาได้แค่ระดับนี้นะครับตอนนี้ในภาชนะของเรานะครับจะมีส่วนผสมอยู่ทั้งหมด 60 กรัมครับผมจะตักออก 40 กรัมนะครับให้เริ่มต้นเหลืออยู่ที่ 20 กรัมนั้นนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเติมน้ำเปล่า 20 กรัมเติมแป้งอีก 20 กรัมนะครับ ปิดฝานะครับ มาร์กหนังยางเอาไว้นะครับ แล้วเราก็พักเอาไว้อีก 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับว่า starter ของเรานะครับมีการฟูขึ้นนะครับแล้วก็พอถึงจุดสูงสุดของมันนะครับมันจะค่อยๆเริ่มยุบลงมาเป็นสิ่งบ่งบอกว่า starter ของเรานะครับตอนนี้ active แล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่เหมาะกับการนำไปทำขนมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าควรจะให้มันแข็งแรงกว่านี้ starter ที่ดีนะครับสามารถฟูขึ้นไปได้ถึง 3 เท่ากว่าๆเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือตัวแบคทีเรียหรือตัวยีสต์ของเราเนี่ยครับกินอาหารจากในตัวแป้งแล้วก็น้ำนะครับจากนั้นก็จะเกิดการคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับทำให้เกิดเป็นรูพรุนนะครับมีฟองอากาศอยู่ภายในเต็มไปหมดเลยเมื่อเราเคาะลงกับพื้นนะครับมันก็จะยุบลงเพราะว่าตัวอากาศนั้นถูกไล่ขึ้นมานั่นเองครับเมื่อเราดมกลิ่นดูนะครับเราก็จะได้กลิ่นแบบเปรี้ยวอ่อนๆนะครับ ถือว่าตอนนี้ starter ของเรานะครับ active ดีแล้วนะครับส่วนวิธีที่จะดูว่า starter ของเรานั้นพร้อมที่จะทำขนมแล้วหรือยังนะครับวิธีการ test แบบง่ายๆแบบที่เมืองนอกเขามักจะทำกันครับเขาเรียกว่า float test นะครับเราจะใช้ช้อนนะครับตัก starter ขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับแล้วลองปล่อยอยู่ในน้ำเปล่าถ้ามันลอยขึ้นนะครับก็หมายความว่า starter ของเรานั้นพอที่จะเริ่มเอาไปทำขนมได้แล้วนะครับเราจะเห็นนะครับว่าการ maintenance starter เนี่ยครับจะมีการตักทิ้งอยู่เรื่อยๆนะครับถึงราคาแป้งกับน้ำเนี่ยจะไม่ได้แพงเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุครับเราสามารถนะครับลดจำนวนลงได้เมื่อ starter ของเราแข็งแรงดีแล้วนะครับใช้กระปุกที่มันใบเล็กลงหรือจะเป็นกระปุกน้ำจิ้มก็ได้นะครับตัก starter เพียง5กรัมเติมน้ำ5กรัมเติมแป้ง5กรัม maintenance ไปแบบนี้ทุกวันนะครับก็จะสามารถประหยัดขึ้นได้นะครับหรือนะครับเราสามารถนำตัว starter ของเราเนี่ยแช่ตู้เย็นเพื่อชะลอกระบวนการทั้งหลายนะครับจากการที่เราจะต้องมา feed อย่างนี้ทุกวันนะครับก็กลายเป็นเหลือเพียงสัปดาห์ละ1ครั้งเท่านั้นเองครับ starter แบบนี้นะครับไม่ได้มีไว้ทำเฉพาะ sourdough อย่างเดียวเท่านั้นครับเราสามารถใช้แทน commercial yeast ได้เลยนะครับและเมนูที่เขามักจะนิยมเอาไปใช้กันนะครับก็จะมีทั้งโฟกัชชานะครับพิซซ่าหรือว่าเบเกิลแล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างเลยนะครับทดลองทำกันดูนะครับมี ซาวร์โดสตาร์เตอร์ ติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย
เครื่องผัดกะเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยตราแม่พลอย อร่อยง่ายทันใจมีคุณภาพ
หนังสือแคนดี้แมน
เทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร
พาสต้าแอคเนซี่
พาสต้าทำเมนูได้ทุกรูปแบบจริงๆครับเราจะมาทำพาสต้ามะเขือม่วงและเบคอนนะครับเมนูนี้เนี่ยสามารถรับประทานได้2รูปแบบถ้าเราพักให้เย็นไปเลยนะครับรับประทานที่อุณหภูมิห้องก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกับพาสต้าสลัดครับแต่ถ้าเรารับประทานอุ่นๆก็สามารถเป็นอาหารจานหลักเพื่อสุขภาพได้ดีทีเดียวครับ เราแช่มะเขือม่วงนะครับในน้ำใส่เกลือประมาณสัก15นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาซับน้ำนะครับการแช่มะเขือม่วงเนี่ยช่วยทำให้ลดความขมของมะเขือม่วงครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปต้มเส้นพาสต้ากันครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับใส่เกลือลงในน้ำต้มเส้นครับเส้นที่เราใช้ในวันนี้นะครับมีชื่อว่าเอดิเกตไตรคัลเลอร์ครับสีสวยมากเลยสีส้มๆแดงๆก็คือมะเขือเทศนะครับสีเขียวก็คือผักส่วนสีเหลืองก็มาจากแป้งข้าวสาลีดูรัมนั่นเองนะครับเส้นตัวนี้นะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆจำชื่อไม่ได้ก็จำเป็นหมายเลขครับ656ครับต้มให้ al dente 5 นาทีต้มให้นุ่มเลย7นาทีซึ่งพลจะต้มให้ได้ระดับ al dente นะครับ5นาทีหลังจากนั้นเนี่ยเราจะตักขึ้นจากน้ำต้มเส้นนะครับแล้วก็นำไปคลุกเคล้ากับน้ำมันงาครับเราจะไม่ล้างน้ำเย็นนะครับดังนั้นเส้นของเราเนี่ยก็จะสุกขึ้นอีกระดับหนึ่งจากความร้อนที่มีอยู่ในตัวเส้นนะครับเวลาที่เรานำมาปรุงเพื่อรับประทานเนี่ยเส้นจะนุ่มกำลังพอดีเหมาะสมกับเมนูนี้ครับเราใช้เส้นนะครับทั้งหมด100 กรัมครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาเตรียมความพร้อมในส่วนอื่นๆกันเลยครับเราใช้เบคอนหั่นหนานะครับหั่นให้เป็นแท่งครับ เตรียมซอสนะครับโชยุตามด้วยส่วนผสมของจิ๊กโฉ่วน้ำตาลทรายแดงน้ำสะอาดนะครับและพริกป่นเล็กน้อยครับกลับมาที่เส้นพาสต้าของเรานะครับตอนนี้เขาได้ระดับ al dente แล้วเราตักออกจากน้ำร้อนนะครับใส่ส่วนผสมน้ำมันงานะครับลงไปประมาณ2ช้อนชาครับคลุกเคล้าให้น้ำมันเคลือบเส้นดีนะครับ หั่นครึ่งมะเขือเทศเชอร์รี่เตรียมไว้ครับ ตั้งกระทะไฟกลางนะครับเราใส่เบคอนที่เราหั่นไว้ลงไปครับพร้อมด้วยน้ำมันนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะครับให้เบคอนกับน้ำมันค่อยๆร้อนไปด้วยกันนะครับ เราผัดเบคอนนะครับให้ได้สีที่สวยนะครับแล้วก็ตักออกจากน้ำมันพักไว้ครับมะเขือม่วงนะครับเราก็เทน้ำออกนะครับใส่ตามลงไปครับ มะเขือม่วงนะครับเราจะผัดให้สุกและนุ่มดีใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 7-8 นาทีครับ เนื้อของเขาค่อนข้างหนานิดนึงนะครับเราหั่นชิ้นหนาแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องรสชาติว่าจะจืดนะครับเพราะว่าตอนที่เราแช่กับน้ำเกลือก็จะมีรสชาติเค็มอ่อนๆเล็กน้อยนะครับต้องผัดให้สุกดีนะครับมันจะมีลักษณะที่นุ่มแล้วก็หวานอย่างธรรมชาตินะครับเราสามารถทดสอบได้นะครับโดยการลองเอามีดจิ้มลงไปที่ตรงกลางเนื้อของชิ้นที่ใหญ่หน่อยนะครับดูว่าเขานุ่มดีแล้วหรือยังเราจะรู้สึกได้นะครับว่าถ้าเผื่อด้านในสุกแล้วเนี่ยมันจะไม่มีแรงต้านนะครับเราจะนำขิงกระเทียมนะครับที่เราบดไว้เนี่ยใส่ลงไปรวมกับตัวซอสครับคนเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วก็ลดไฟนะครับลดไฟลงต่ำใส่ลงไปเลยครับคลุกเคล้าครับผม เร่งไฟครับมะเขือม่วงก็จะดูดน้ำซอสเข้าไปนะครับพอน้ำซอสเหลือขลุกขลิกแล้วนะครับเราปิดไฟได้เลยครับผมใส่พาสต้าที่เราพักไว้นะครับเคล้าให้พอเข้ากันมะเขือเทศเชอร์รี่ครับและเบคอนคลุกเคล้าเล็กน้อยครับ คนอิตาเลียนนะครับก็มีเมนูพาสต้าที่มากับมะเขือม่วงเช่นเดียวกันนะครับแต่สูตรนี้จะแตกต่างครับเพราะว่ามีรสชาติแบบสไตล์เอเชียลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดย
น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ
หนังสืออิตาดากิมัส หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป
หนึ่งในช็อกโกแลตเค้กนะครับที่ทุกวันนี้ได้รับความนิยมอย่างมากทีเดียวนั่นก็คือช็อกโกแลตเค้กที่มีส่วนผสมของเบียร์นะครับส่วนความเข้มข้นของรสชาติของช็อกโกแลตก็มาจากผงโกโก้ครับวันนี้เราจะมาทำโกโก้ dark beer cake ครับ วันนี้นะครับผงโกโก้ที่เราใช้เนี่ยครับเป็นผงโกโก้จากทิวลิปซึ่งมีไขมันโกโก้ 22-24% นะครับผงโกโก้ตัวนี้ครับเป็นผงโกโก้ 100% ครับมีสีออกโทนน้ำตาลเข้มนะครับอมแดงนิดๆครับเหมาะกับการทำเครื่องดื่มหรือว่าจะทำมูสทำไอศครีมหรือว่าขนมอบโดยเฉพาะกลุ่มของขนมที่เป็นลักษณะวีแกนนะครับกลุ่มนั้นเนี่ยบางครั้งเราจะรู้สึกว่ามันขาดความหอมมันนะครับสามารถเติมเต็มด้วยโกโก้ตัวนี้อย่างง่ายๆทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นผงโกโก้คุณภาพจริงๆครับผมใช้ผงโกโก้ตัวนี้นะครับ75 กรัมครับผสมกับน้ำตาลสูตรนี้ค่อนข้างเยอะอย่าเพิ่งตกใจและอย่าเพิ่งลดนะครับเป็นธรรมชาติของเค้กตัวนี้เราคนผงโกโก้กับน้ำตาลนะครับให้เข้ากันครับ นอกจากเบียร์ดำนะครับความนุ่มของเค้กสูตรนี้ก็มาจาก sour cream ครับเราจะผสมส่วนประกอบครีมไข่ไก่และก็วานิลาให้เข้ากันดีก่อนครับ ในสูตรนี้นะครับใช้เบียร์ดำอยู่ที่ 250 มิลลิลิตรนะครับเบียร์ดำก็ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเอาที่ตรงกระป๋องหรือว่าขวดเขาเนี่ยเขียนว่า dark beer นะครับหรือว่าจะเขียนว่า stout ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันครับส่วนประกอบของเบียร์ดำเนี่ยช่วยทำให้เค้กตัวนี้มีสีที่สวยนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ครับเค้กไม่ได้ขมครับเพราะฉะนั้นเด็กๆทานได้เนื่องจากว่าตัวเบียร์เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟละลายกับเนยนะครับระหว่างที่โดนความร้อนแอลกอฮอล์ก็จะระเหยไปและหลังจากนั้นเราก็ยังไปอบซ้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเค้กตัวนี้กินแล้วไม่เมาอย่างแน่นอนไม่มีแอลกอฮอล์เหลืออย่างแน่นอนเด็กๆทานได้ไม่ต้องกังวลเลยครับ เนยละลายดีแล้วนะครับยกออกจากความร้อนครับ ใส่ลงในชามผสมนะครับตามด้วยส่วนผสมของโกโก้และน้ำตาลผสมให้เข้ากันครับ เข้ากันดีแล้วใส่ส่วนประกอบของซาวครีมไข่และวานิลาครับผสมต่อครับ พิมพ์9นิ้วรองด้วยกระดาษไขนะครับเตาอบของเรานะครับ180 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนอบเป็นเวลา50 นาทีครับ เค้กของเราสุกดีแล้วครับเราจะพักเป็นเวลาประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงเพื่อให้เย็นสนิทครับเดี๋ยวเราจะมาทำครีมชีสเนี่ยปาดหน้าบนหน้าเค้กกันครับ พอเข้ากันดีเร่งความเร็วครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วหยุดทันทีได้เลยครับ frosting หน้าครีมชีสของเราเรียบร้อยแล้วครับแล้วตอนนี้เค้กก็เย็นลงแล้วเดี๋ยวเรามาปาดหน้ากันเลยครับ เรียกว่าขอเอาใจเหล่าทิวลิปโกโก้ริสต้าที่หลงไหลในรสชาติของโกโก้อย่างแท้จริงนะครับเค้กสูตรนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ปาดหน้าด้วยครีมชีสนะครับห่อด้วยฟิล์มถนอมอาหารครับเราสามารถเก็บในตู้เย็นได้ถึง5วันสบายๆเลยครับเดี๋ยวเรามาตัดกันดูนะครับว่าเนื้อสัมผัสด้านไหนเป็นยังไงกันครับ จุดเด่นของเค้กสูตรนี้นะครับคือเนื้อที่นุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็เข้มข้นด้วยรสโกโก้ลองทำกันดูครับ Cocoa Dark Beer Cake ครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ